ทั้ง 12 เขตสุขภาพค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมเชิงปฏิบัติการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพช่องปากในสถานประกอบการ ในวันนี้นะคะ การประชุมของเราก็มีการจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงาน และใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนการสร้างเสริมสุขภาพช่องปากค่ะ ซึ่งจะมีทั้งในเรื่องของการจัดกิจกรรม และการจัดสภาพแวดล้อมนะคะ ให้เอื้อต่อการมีสุขภาพช่องปากที่ดีค่ะ ในวันนี้ก็จะมีทั้งหัวข้อการบรรยาย การอภิปราย และการแลกเปลี่ยนเรื่องราวการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพช่องปากกลุ่มวัยทำงานในสถานประกอบการ ผ่านเรื่องเล่าเร้าพลังที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขอแจ้งกำหนดการคร่าวๆในวันนี้ก่อนนะคะ ในช่วงเช้านะคะ เราจะมีด้วยกัน2 session นะคะ ก็เป็น session การอภิปรายนะคะ ในหัวข้อเรื่องทันตสุขภาพไม่ใช่ตัวประกอบ บทบาทใหม่ในเวทีสุขภาพแห่งชาติ โดยทันตแพทย์หญิงปิยดาประเสริฐสม และทันตแพทย์หญิงนันมนัสแย้มบุตร หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรื่องเล่าเร้าพลังนะคะ จากสถานประกอบการที่มีการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพช่องปากที่โดดเด่นนะคะ โดยได้รับเกียรติจาก 2 สถานประกอบการด้วยกันค่ะ นั่นก็คือบริษัท Global Food จำกัด และบริษัท Western Digital Storage Technology ประเทศไทยจำกัดค่ะ และในช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีการบรรยายในเรื่องของความสำคัญของพลังแกนนำสุขภาพในสถานประกอบการค่ะ และอีก session หนึ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการแลกเปลี่ยนเรื่องเล่าเร้าพลัง จากการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพช่องปากในสถานประกอบการ ในมุมมองของทันตบุคลากร โดยได้รับเกียรติจาก 2 พื้นที่นะคะ ที่มี 2 จุดเด่น ที่มีการทำงานตามบริบทของตัวเองนะคะ ทั้งโรงพยาบาลระยองและโรงพยาบาลท่าโรงช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และในช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะ บอกว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ จะมีพิธีมอบเกียรติบัตรสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการของเรานะคะ โดยจะมอบในภาพรวมของเขตสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้จะต้องขอเชิญทางศูนย์อนามัยนะคะ เป็นผู้รับแทนนะคะ จะต้องให้ standby เปิดกล้องไว้นิดนึงนะคะ ทั้งศูนย์อนามัย 12 แห่งและสถาบันพัฒนาสุขภาวะเขตเมืองค่ะ โดยฉบับจริงนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยทางสำนักทันตะเนี่ยจะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์เป็นชื่อของสถานประกอบการที่เข้าร่วมเลยนะคะ ในส่วนระหว่างการประชุมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ปิดไมค์ของตนเองนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์เข้ามาในช่องแชทได้เลยนะคะ ทางเรามีทีมงานที่จะช่วยรวบรวมคำถาม และก็สอบถามทางวิทยากรให้ค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอพาทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะ เรียนทันตแพทย์ดำรงธำรงเลาหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักทันตสาธารณสุขทันตแพทย์หญิงนนทินีตั้งเจริญดีหัวหน้ากลุ่มพัฒนาทันตสุขภาพวัยรุ่นและปัจจัยเสี่ยงท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพช่องปากในสถานประกอบการผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ดิฉันนางสาวอริสราพัตตาสิงห์นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการสำนักทันตสาธารณสุขรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการเปิดอย่างเป็นทางการค่ะขอเรียนเชิญทันตแพทย์ดำรงธำรงเลาหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักทันตสาธารณสุข ให้เกียรติกล่าวเปิดการประชุมและขอเรียนเชิญทันตแพทย์หญิงนนทินีตั้งเจริญดีหัวหน้ากลุ่มพัฒนาทันตสุขภาพวัยรุ่นและปัจจัยเสี่ยงเป็นผู้กล่าวรายงานขอเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตต่อไมค์ให้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มองเห็นตัวหนังสือนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักทันตสาธารณสุข ทันตแพทย์ดำรง ธำรงเลาหพันธ์ ดิฉันในนามของการประชุมเชิงปฏิบัติการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพช่องปากในสถานประกอบการ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมในวันนี้ ดิฉันขอรายงานความเป็นมาของการประชุมดังนี้ค่ะ กลุ่มพัฒนาทันตสุขภาพวัยรุ่นและปัจจัยเสี่ยง ตระหนักถึงปัญหาสุขภาพช่องปากของประชากรวัยทำงาน อันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิต จึงได้จัดประชุมพัฒนาคุณภาพการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพช่องปากวัยทำงานในสถานประกอบการ ในเดือนธันวาคมปี 2567 ที่ผ่านมา ทันตบุคลากรผู้เข้าร่วมประชุมได้ร่วมกันจัดทำแผน ขับเคลื่อนการงานดำเนินงานในพื้นที่ของตนเองสำหรับการประชุมในครั้งนี้ จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงาน และการใช้นวัตกรรม ขับเคลื่อนการสร้างเสริมสุขภาพช่องปากวัยทำงานในสถานประกอบการ ในพื้นที่ที่มีผลงานโดดเด่นในด้านต่างๆ ประกอบด้วยการจัดกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพช่องปาก การจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพช่องปากที่ดี และการจัดบริการทันตกรรม เนื้อหาของการประชุมในวันนี้ประกอบด้วย การอภิปรายทันตสุขภาพไม่ใช่ตัวประกอบ บทบาทใหม่ในเวทีสุขภาพแห่งชาติ การบรรยายความสำคัญของพลังแกนนำสุขภาพในสถานประกอบการ และเรื่องเล่าเร้าพลังจากผู้ปฏิบัติงานจริงในพื้นที่ โดยได้รับเกียรติจากท่านอดีตทันตแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านทันตสาธารณสุขกรมอนามัย วิทยากรจากบริษัทเบญจจินดาโฮลดิ้งจำกัด และพื้นที่ที่ร่วมดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยทันตบุคลากรและนักวิชาการทันตสาธารณสุข จากศูนย์อนามัย สถาบันพัฒนาสุขภาวะเขตเมือง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตสุขภาพที่1ถึง12 เข้าร่วมประชุมออนไลน์ผ่านระบบ Cisco WebEx บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักทันตสาธารณสุข ทันตแพทย์ดำรง ธำรงเลาหพันธ์กล่าวเปิดการประชุม เชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพช่องปาก ในสถานประกอบการในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เชิญครับ เดี๋ยวรอสัญญาณไปก่อนนะครับ
ครับ ก็เรียนนะครับท่านผู้ทรงปิยดานะครับ นั่งอยู่ด้านหลังผมมีคนบังนะฮะ ท่านวิทยากรนะครับ ก็ถ้าดูจาก schedule วันนี้นะครับ มีทั้ง ภาคเอกชนนะฮะจากสถานประกอบการนะครับ หลายท่านเลยนะครับ แล้วก็ทางในส่วนของพวกเราเองนะครับ ที่ได้ดำเนินการในเรื่องของ การส่งเสริมทันตสุขภาพในสถานประกอบการนะครับ ก็ นะครับในวันนี้นะครับผมก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพในสถานประกอบการนะครับ ในวันนี้ซึ่งส่วนตัวเองผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ ที่พวกเรานะที่นี้เนี่ย เราให้เขานับดูนะ168เรียกอะไรเดียช่องอะนะที่เข้ามาใช่ไหมฮะ เป้าหมายเนี่ย100แปลว่ามีคนสนใจเยอะนะ168 คนก็เป็นพวกเราพี่น้องนะครับ ในส่วนของทันตะบุคลากร ถ้าดูก็มีตั้งแต่ในระดับทั้งในส่วนของ จังหวัดเองสสจเองนะครับ โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ในส่วนของรพสตนะครับ ก็คิดว่าพวกเราเองนะที่นี้น่าจะมีเจตจำนงนะมีอุดมการณ์ร่วมกันที่จะทำในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในสถานประกอบการนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศไทยนะครับ ซึ่ง เป็นกลุ่มที่เราเข้าถึงยากนะฮะแต่แม้วันนี้เองก็ทำให้ผมรู้สึกนะมีความหวังว่าพวกเราได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มนี้นะฮะ ทีนี้ผมเห็นหน้าจอนะ พวกเราหน้าจอดับกันเยอะเลยนะ เราจะมีเปิดหน้าจอทักทายกันไหมฮะ ผมเห็นมีสสจเยอะเลยนะ สสจสิงห์บุรี เอ๊ะพี่ปี้หรือเปล่าฮะ สสจนครพนมนะฮะ ขออนุญาตเช็คชื่อนะฮะ แต่รู้สึกเงียบงันนะ ทุกคนขี้อายกันหมดนะครับ ปล่อยให้ผมพูดอยู่คนเดียวนะฮะ ครับ ก็นะฮะ ในส่วนของเราเองนะฮะสำนักทันตะเองนะครับ กับภาคีเครือข่ายนะครับ เราก็พยายามที่เรากำลังสร้าง ecology สำหรับกลุ่มวัยทำงาน แล้วก็ใน setting สถานประกอบการเนี่ยก็ถือว่าเป็น setting หลักนะครับที่สำคัญในประเทศไทย ซึ่งทำให้เราเนี่ยนะครับมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเข้าถึงในกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ เริ่มมีคนมาทักทายนะฮะโบกมือ นะฮะ ทักทายกันนะครับ ก็จะทำให้หน้าจอเราดูมีสีสันแล้วดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับเอากลับมาสถานประกอบการเราใหม่นะครับ ในกลุ่มนี้เองเนาะ ถ้าพูดถึงในเรื่องวัยทำงานเนี่ยประชากรส่วนหนึ่งก็คิดว่า น่าจะนะฮะ ค่อนข้างเกือบใหญ่นะครับ ในประชากรเนี่ยก็จะอยู่ก็ต้องทำงานนะเนาะทุกคนต้องทำมาหากิน แล้วก็สถานประกอบการเนี่ยนะครับ เราก็เป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่เราจะจัดบรรยากาศจัดนิเวศข้างในยังไงที่ทำให้สามารถเข้าถึงการมีสุขภาพช่องปากที่ดี แล้วก็เวทีในวันนี้เองเนี่ยผมคิดว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยทำให้เห็นภาพนะฮะของตัวของ สถานประกอบการเองที่พยายามจะจัด บรรยากาศของตัวเองให้เกิดการส่งเสริมสุขภาพช่องปาก และอีกส่วนหนึ่งถ้าดูจากกำหนดการก็คือเห็นความมุ่งมั่นนะครับของในส่วนของพวกเราเองที่ได้ลงไปทำงาน และคิดว่าวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้มาแลกเปลี่ยน แล้วก็เชื่อมต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นภาพ ร่วมกันนะครับว่าเราจะทำยังไงให้เกิดประสิทธิผลนะครับกับสุขภาพช่องปากจริง ๆ ก็คิดว่า 168 ช่องนะวันนี้นะฮะก็เท่ากับ นะฮะมากกว่า 186 ชีวิตนะครับ คงจะมุ่งมั่นร่วมกันนะครับ ที่เราจะไปด้วยกันในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพของกลุ่มคนกลุ่มใหญ่นะครับ ก็คือวัยทำงาน ซึ่งถ้าพวกเราได้ตระหนักอยู่แล้วนะครับว่ากลุ่มนี้คือจุดกลุ่มสำคัญนะฮะ critical point ของประเทศเลยนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้องดูแลผู้สูงอายุอีกมากมายนะครับ กลุ่มนี้ต้องย้อนถอยกลับไปดูเด็กที่เกิดขึ้นนะครับ และยิ่งบ้านเรานะวันนี้เนาะเด็กเกิดน้อยด้วยนะครับ เราจะทำยังไงให้เด็กที่มีอยู่มีคุณภาพ ก็ต้องอาศัยนะครับ กลุ่มวัยทำงานนี่แหละนะครับ รวมถึงนะครับ ขณะนี้ประเทศไทยเองนะครับ เป็นสังคมผู้สูงอายุไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะครับวัยทำงานเองก็ต้องก้าวขึ้นสู่วัยสูงอายุ ในขณะเดียวกันนะฮะเราก็มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องดูแลอยู่ นั่นก็แปลว่าทำวัยทำงานไม่ใช่แค่วัยทำงาน แต่วัยทำงานเพื่อยังประโยชน์ไปนะครับ ทุกช่วงชีวิตนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่สำคัญนะมากกว่าที่เราจะนะฮะ ดูแลนะครับ หรือเราจะทำยังไงให้ กลุ่มวัยทำงานมี productivity ที่สูงขึ้นไปอีกที่จะสามารถดูแลอภิบาลช่องปากของ สมาชิกในครอบครัวร่วมกัน อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่เรา นะครับจะมองร่วมกันต่อไป และอีกส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้เราพูดถึงสถานประกอบการ เรายังมี setting ในเรื่องของวัยทำงานอีกมากมายนะครับ แม้ว่าจะเป็นในชุมชนเองนะครับ หรือพื้นที่เขตเมืองเอง พื้นที่บนที่สูงตึกสูงต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งเนาะที่จะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยนะครับหนึ่งมี health literacy เพิ่มขึ้นได้ยังไงสองนะครับสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างรอบรู้ได้อย่างไรด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญและวันนี้ก็เป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งที่เราก็น่าจะทำมาพอสมควรละ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนให้เห็นภาพที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น และน่าจะขยับยกระดับต่อไปในวัยทำงานของเรา และเมื่อของเราเข้มแข็งและสิ่งที่อาจจะฝากถึงพวกเราพี่น้องนะครับ ชาวทันตะบุคลากร ผมก็เห็น session ที่ท่านผู้ทรงปิยดาจะพูดเนาะสุขภาพทันตะสุขภาพไม่ใช่ตัวประกอบเนาะบทบาทใหม่นะฮะในอะไรนะฮะในเวทีสุขภาพช่องปากแห่งชาติ อันนี้ขอยืนยันเนาะผมก็อยู่ในบอร์ดหลาย ๆ อันนะที่ไม่ใช่พวกเราอะนะฮะผมว่าวิชาชีพอื่นให้ความสำคัญกับพวกเรามากนะฮะแล้วก็เห็นความจำเป็นในเรื่องของสุขภาพช่องปากที่เอฟเฟกต่อทุกๆเรื่องนะครับ รวมถึงหลาย ๆ เรื่องก็เอฟเฟกต่อสุขภาพช่องปากอย่างไร ทีนี้ก็ขึ้นกับความกล้าหาญของพวกเราที่จะไปตรงจุดนั้นไหมนะครับ ที่จะเอาพวกเราเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งและยืนเคียงคู่ในส่วนวิชาชีพอื่นอย่างสมภาคภูมินะครับนะตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราอยากจะทำให้ภาพนั้นเกิดขึ้นคำว่า holistic health ก็จะเป็นจริงเกิดขึ้นนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องขอบคุณพวกเรานะครับที่ให้ความสนใจนะฮะมาสักครู่ 168 ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเอานับ เอา 204 แล้วนะฮะเราจะถึง 300ไหมนะฮะลุ้นกันนะครับลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ใครอยู่นะครับทางบ้านนะฮะสะกิดเรียกเพื่อนเลยนะครับนะฮะอันนี้ใช้ระบบไหน WebEx หรือเปล่า WebEx เข้าได้เท่าไหร่1,000นะฮะเรามีโจทย์อีกประมาณ 800นะครับที่สามารถเข้าถึงเนื้อหาดีๆในวันนี้ได้นะครับ ก็เชิญชวนพวกเราสะกิดเพื่อนนะครับในหน่วยบริการต่างๆนะครับ หรือแม้ถ้าเรามีเครือข่ายในส่วนของผู้ประกอบการก็เชิญชวนเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็นะฮะเดี๋ยวจะไม่จบนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านวิทยากรนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ที่มีเจตจำนงนะครับ และมีอุดมการณ์ร่วมนะฮะในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาพช่องปากในสถานประกอบการนะครับ ในพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง เพื่อให้ประชาชนวัยทำงานมีความรอบรู้สามารถดูแลสุขภาพช่องปากตนเอง และเข้าถึงบริการทันตกรรมขั้นพื้นฐานอย่างเหมาะสม ขอให้การประชุมครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาการต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพช่องปากในสถานประกอบการณบัดนี้ครับ ขออนุญาตเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะและการประชุมนะคะก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ เปิดกล้องนะคะ แล้วก็ยิ้มหวานๆร่วมกับท่านผอนะคะ ท่านใดยังไม่เปิดกล้องนะคะ เปิดกล้องนะคะ